ผมเนี่ยก็กดอวอร์ดอยู่ตอนเนี้ย
ร้านเหล้าว่ะ ร้านเหล้าเพื่อน สัตว์ ที่ยังอยู่ โอ้ยถัดวิ่งยาวเลยนะไอ้เหี้ยวิ่งยาวเลยนะมึงอะ ครับ อุ้ยเลย รถแรงไปหน่อย โอ้โหข้างบนปั่นสาม ปั่นอะไรกันขนาดนั้นวะ มึงปั่นอะไรกันขนาดนั้นเจ้าโล่หรือไงเหี้ย เก็บก่อน ยังไง อ้าว เป็นไงล่ะตีบลูทูธ <laughs> ตีอยู่จริง
I'll see you dead.
ถ้าหญิงทำเหี้ยอะไรเราถ้าหญิงทำเหี้ยอะไรล่ะ ครับไม่จำเป็น เก็บบัตรละตี เก็บบัตรละตี อ้าวเก็บบัตรละตีนะเพื่อน พลาดแล้วมึงพลาดแล้ว ปล่อยให้พี่หลอกไปได้ไง
Just getting started.
ข้างบนนี่จะเอาให้ได้ใช่ไหม อ้าวอ้าวไอ้หนู ไอ้หนูไอ้นม อะไรเรา เปิดชิบหายไปป่วงตอนเนี้ย เอาใช้โคตรคุ้มเลยว่ะ ไปอีกรอบไอ้หนู เดี๋ยวเขาปั้นหน่อย โอ้ยอีโก้หนา อีโก้หนาเหรอ
Expected more.
อีโก้หนาเหรอ หืม โก้หนาซะด้วย ครับ เก็บบัตรละตี ต้องเก็บบัตรละตีหนึ่งที
You disappoint me. Is that the best you've got?
เฮ้ย ไอ้นี่ก็จะเอาให้ได้นะเครื่องข้างบนเนี่ย โหวิ่งยาวเลย อ้าวกูเห็น ไอ้นี่มันแก๊ง เบิร์ขย่งนี่หว่าแก๊งเบิร์ขย่งนี่หว่า เฮ้ย อุ้ย
Too bad you won't make it much further.
เรียกหลอกไอ้หนุ่ม อยากเล่นจังเลยไม้ตรงเนี้ย เครื่องนี้ระเบิดชิบหายไว้พอ <laughs> ออกให้ได้หรือไงวะ ข้างบนเนี่ย
You're merely postponing the inevitable.
ไม่ไหว เบื่ออีกแล้วจุกเด็กเนี่ย
อืม
ขยันจริงนะจุกเด็กวันใหญ่ เออ เรื่องระเบิดบุมบัมบุมบัม ไปไป นั่นฉีดนั่นฉีดนี่ฉีดบังอาจบังอาจ ข้างหลังมาถ้ามันจำเป็น จึ๊บ
I tire of wasting my time with you.
อือหือ ครับ โอ้อีโก้ด้วยอีนี่นี่อีโก้นะอีโก้นะ
Poor performance indeed.
อันนี้น่าจะยังไม่เสาขาวเนี่ย ไม่เสาขาวหน่อยใช้หน่อย ชิวๆอันนี้ถือว่าชิวๆ เออ ปั่นนี้ไปละข้างบนอ่ะ แถมไปก่อนหนึ่งเครือ ปั่นกันยากแล้วฮัลโหลปั่นไม่ได้โลก เออ ต้องหลอกไปกันหน่อย เก็บแป๊บ นะ นี่อะไรอะไรเขาเรียกหลอกเขาเรียกหลอกไฟตึงๆ เออ เออออกมา คิดว่าจะจุกได้ว่างั้น ยังไง ทางไกล คนหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย ไม่รีบไม่รีบ อุ้มเลยเสียเวลา <laughs> รอดก็คือรอดปล่อยมันรอดไป เราจะรอดไป คนที่ไหนวะ หลุมอยู่ไหน โอเคเจอ ไปไหนละไอ้หนู ไอ้หนูจะไปไหนเราไม่ปล่อยให้รอดหรอก เลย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  เออ นั่นแหละ เรียบร้อย
Let's finish this.
หนีไป อุ้ยจุ80คุณหมอ 80จุ30